คนตายใหม่ๆ สังเกตให้ดี 3 อาการนี้ บ่งบอกว่าวิญญาณจะไปสวรรค์หรือนรกค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลวงปู่บุตรดาถาวโร ท่านได้เปรียบเทียบความตายกับดอกไม้เอาไว้ว่า เอ็งเห็นดอกไม้ที่ร่วงไหม มีทั้งดอกอ่อนที่ยังไม่ตูม ดอกที่ตูมแล้วยังไม่บาน ดอกที่บานแล้วยังไม่โรย ดอกที่โรยแล้วยังไม่เหี่ยว ดอกที่เหี่ยวแล้วยังไม่แห้ง ดอกที่แห้งแล้วเป็นที่สุดก็มี นี่มันร่วงลงมาจากต้นไม้เหมือนกัน ทั้งๆที่สภาวะของมันไม่เท่ากัน ชีวิตร่างกายของคนก็เหมือนกัน บางรายตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ บางรายคลอดออกมาแล้วตาย บางรายตายตั้งแต่ยังเป็นเด็ก บางรายตายตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว บางรายตายตอนวัยกลางคน บางรายตายเมื่อแก่ อย่างข้านี่ตายเมื่อแก่ ก็ไม่ต่างกับดอกไม้ที่แห้งคาต้นแล้วร่วงหล่นลงมา สภาวะความจริงมันเป็นอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลก มีอนันตาเป็นที่สุดอย่างร่างกาย ก็คือตายไปในที่สุด แล้วเองเห็นดอกไม้ร่วงหล่นอยู่นี่ เองมีความเศร้าโศกบ้างหรือไม่ ลูกศิษย์ก็ตอบว่าไม่ นั่นสิ มันร่วงมันหล่นมากมายเกลื่อนกลาดอย่างนี้ มันก็เป็นปกติของมัน ร่างกายก็เหมือนกัน มันร่วงมันหล่นก็เป็นปกติของมัน จะมัวเศร้าโศกเสียใจอยู่ทำไม ภาวะปกติมันเป็นอยู่อย่างนี้ มันเป็นธรรมดา ก็จงอย่าไปฝืนมัน ไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วไม่ตาย ท่านผู้ฟังคะ เป็นจริงดังที่หลวงปู่กล่าว แต่ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆนั้น ยังมีมากมายด้วยกิเลส ยังรักโลภโกรธหลง ยังคงมีความผูกพันห่วงหาเป็นธรรมดา แม้ยังมีชีวิตก็ยังห่วง แม้ตายไปก็ยังห่วงว่า บุคคลที่เรารักนั้นจะขึ้นสวรรค์หรือนรก โดยเพจใต้ร่มธรรม ได้โพสต์วิธีการสังเกตคนที่ตายใหม่ๆเอาไว้ว่า มนุษย์และสัตว์มิได้สิ้นสุดที่ความตาย เพราะการตายหมายถึง สภาพร่างกายที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณ ใช้งานต่อไปได้อีก วิญญาณยังคงอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปแล้ว ทั้งนี้สภาพการตายจะบ่งบอกให้รู้ว่า จิตวิญญาณนั้นไปสู่สุคติหรือลงสู่นรกภูมิ ปรากฏการณ์ 49 วัน ชีวิตหลังความตาย สภาพการตายบ่งบอกได้ 1. ตอนตายใหม่ ถ้าหากสีหน้าปกติ ร่างกายอ่อนนิ่ม สีหน้าเหมือนคนมีชีวิตอยู่ เนื่องจากได้บรรลุธรรม ดวงวิญญาณจะไปสู่สุคติ 2. ตอนตายใหม่ๆ หน้าตาซีดผาด เหมือนคนตกใจ แสดงว่าวิญญาณได้ตกสู่นรกแล้ว 3. ตอนตายใหม่ๆ ร่างกายแข็งทื่อ หน้าตาน่ากลัว เพราะความตกใจ บางคนจะกรีดร้องเสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์4ชนิด สังเกตได้จากตา หู จมูก ปาก ตาจะมีน้ำตาออก หูจะมีขี้หู จมูกจะมีน้ำมูก ปากจะมีน้ำลายฟูมปาก เป็นทวารที่ไม่สะอาด4ช่องทาง เมื่อจิตวิญญาณออกทางนี้ จะเกิดเป็นสัตว์4ประเภท โดยประเภทสัตว์ที่จะได้ไปเกิดมี4ประเภทคือ ตาจะมีน้ำตาออก ตาชอบดูสิ่งเหลวไหล ลุ่มหลงในรูปต่างๆ คนเหล่านี้เวลาใกล้ตาย ดวงตาจะเบิกกว้าง จะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก หรือสัตว์ที่เกิดออกมาจากไข่ หูจะมีขี้หู หูชอบฟังเรื่องเหลวไหล เรื่องซุบซิบนินทา คนเหล่านี้เวลาตายหูจะชันขึ้น จะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากครรภ์เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย จมูกจะมีน้ำมูก จมูกชื่นชมกลิ่นคาวโลกี เช่น เงินทอง สุรา นารี การพนัน ชื่อเสียงลาภยศ และค่านิยมที่ผิดศีลธรรม จะไปเกิดเป็นแมลง มด ยุง แมลงวัน หากบาปหนักมาก วิญญาณจะถูกตีเป็นเศษวิญญาณ ปากมีน้ำลายฟูมปาก ปากชอบพูดเรื่องเหลวไหล พูดนินทา พูดวิจารณ์ พูดกล่าวร้ายป้ายสีด่าคำหยาบคาย คนเหล่านี้เวลาตาย ปากจะอ้าค้างอยู่ตลอด จะเกิดเป็นสัตว์น้ำไปอยู่กับรสชาติที่โสโครกและสกปรก เมื่อออกจากร่างวิญญาณจะไปที่ไหน ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรก จะเวียนว่ายอยู่บริเวณนั้น พอได้สติก็จะมีท่านมัจจุราชมาทำหน้าที่เอาวิญญาณของมนุษย์ หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาต พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบาปบุญคุณโทษ ความดีความชั่ว ในขณะที่มีชีวิตอยู่ วิญญาณบาปจะถูกนำตัวส่งไปยังนรก8ขุมใหญ่ แต่ละขุมแบ่งย่อยขุมละ 36 แห่ง แต่ละแห่งมีการลงทัณฑ์และทรมานอีก 800 ด่าน แต่ละด่านมีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน วิญญาณบางดวง อาจตกนรกทั้ง 8 ขุมเลยก็มี โดยเฉพาะคนที่ทำกรรมชั่วมหันต์หรือเรียกว่าอนันตริยกรรม มีอยู่ด้วยกัน 5 อย่างคือ 1. ฆ่าพ่อ 2. ฆ่าแม่ 3. ฆ่าพระอรหันต์ 4. ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก 5. ทำร้ายพระพุทธเจ้าห่อเลือด หลังจากที่คนเราตายประมาณ 1-2 วัน ปกติแล้วเขาจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย 7 วันให้หลังเขาจึงรู้ว่าตนเองตายแล้ว วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ 49 วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ในระหว่างนั้นผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศลจากลูกหลานทางโลก ที่กำลังง่วนอยู่กับงานศพ ปรากฏการณ์ 49 วัน ชีวิตหลังความตาย ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็เริ่มต้นเปิดฉากขึ้น ในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์ได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น 7 วันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้ายเหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณบาปไปถึง ก็เกิดหวาดกลัว ไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขย่ำขบกัดวิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอะไร จึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย 7 วันรอบที่สอง เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่านเมื่อเห็นวิญญาณบาป ก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันมาทวงหนี้เวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงด่านประตูผี จะได้รับการต้อนรับและสามารถผ่านด่านนี้ไปโดยปลอดภัย 7 วันรอบที่ 3 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกโซ่ตรวนไว้ และถูกบังคับนำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรมยามมีชีวิต ทำชั่วอะไร ภาพก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงวิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิดตอนนี้ แต่ก็สายเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึง จะได้รับการต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวนรกขุมต่างๆ และพาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้องที่ทำบาป กำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด 7 วันรอบที่ 4 เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ หลงงมงายเผาส่งไปให้ ทับถมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากา ซึ่งตามความจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ 7 วันรอบที่ 5 วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัวต่างไว้ทุกข์ ด้วยความเศร้าโศกเสียใจกับการตายของตน ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่าตนเองตายแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก ได้แต่เสียใจอาลัยอาวรณ์ 7 วันรอบที่ 6 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชี ยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญ ที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาป ก็จะให้ไปเกิดยังสุคติภูมิ ถ้าบาปมีมากกว่าบุญ จะส่งไปยังนรกภูมิ รับทุกอย่างน่าเวทนา 7 วันรอบที่ 7 เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบ ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็จักละหุโทษ ถ้ามัวหลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้อง ก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัวที่กล่าวมา ทั้งหมดนี้ก็ขอให้ทุกคนในขณะมีชีวิตอยู่นั้น เร่งสะสมความดีกันให้มากๆ นรกสวรรค์นั้นไม่ใช่สิ่งลวงโลก ตอนนี้ท่านอาจจะยังมองไม่เห็น แต่สักวันท่านก็ต้องเห็น กฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องจริง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ท่านผู้ฟังคะ ในวินาทีที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งกำลังจะถึงแก่ความตาย ปกติแล้วเมื่ออยู่ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย จิตของผู้ที่ไม่เคยฝึกฝนการภาวนาเลย จะควบคุมได้ยากมาก ก่อนที่จิตสุดท้ายจะดับไปสู่ความตาย จิตจะต้องเข้าภวังค์เสียก่อน ภวังค์จิตก่อนตายนี้มีลักษณะพิเศษคือ ประสาทสัมผัสจะดับ หูไม่ได้ยิน ตาไม่เห็น จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รู้รส กายไม่รู้สัมผัส พูดง่ายๆว่าร่างกายไม่ทำงานแล้ว แต่จิตยังทำงานอยู่ ในขณะนั้นเองจะมีนิมิตปรากฏขึ้นในภวังค์จิตได้แก่ 1. กรรมอารมณ์ปรากฏ คือสิ่งที่ทำไว้ในชาตินี้หรือชาติก่อน จะมาปรากฏในภวังค์จิต เป็นลักษณะเหตุการณ์ที่ดำเนินไปเรื่อยๆ คล้ายดูภาพยนตร์ ไม่ได้เจาะจงจุดใดจุดหนึ่ง 2. กรรมนิมิตอารมณ์ปรากฏ กรณีนี้จะไม่ปรากฏเป็นภาพในภวังค์จิต แต่จะปรากฏเป็นภาพกุศล หรืออกุศลที่ตนเคยทำไว้ในชาตินี้แทน ซึ่งจะมีความชัดเจนมาก เช่น เห็นภาพตอนที่ตนเองไปทำบุญทำกุศล สร้างกรรมดี ไปช่วยสร้างวัด หรือเห็นสัตว์ตัวที่เคยฆ่าไว้ ซึ่งจะทำให้ไปเกิดทันที ด้วยผลกรรมที่รุนแรง 3. คตินิมิตอารมณ์ปรากฏ คือเกิดนิมิตเป็นผลแห่งกรรม เช่นเห็นเป็นภพภูมิตามผลกรรมที่ตนกระทำไว้ เห็นเป็นนรก สวรรค์ เป็นวิมาน เป็นเทวดา นางฟ้า หรือเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เป็นผลแห่งกรรมจากการกระทำนั้นๆ เป็นต้น ซึ่งนิมิตทั้งสามนี้ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า ก่อนเสียชีวิตจะเกิดนิมิตแบบไหนขึ้น บางคนอาจคิดว่าจะใช้ประโยชน์จากจิตสุดท้าย ซึ่งเคยได้ยินว่าในชีวิตจะทำอะไรมาก็ตาม ถ้าจิตสุดท้ายคิดดีก็เป็นอันว่าได้ไปเสวยสุขอยู่แดนสวรรค์ ก็ต้องขอบอกว่ากฎแห่งกรรมไม่ได้มีความโง่เขลาถึงเพียงนั้น ความคิดเช่นนี้ไม่ได้ทำกันง่ายๆ เพราะจิตที่กำลังจะปฏิสนธิ จิตเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ เป็นจิตที่มีความรุนแรง ควบคุมได้ยากมาก สมัยพุทธกาลมีสตรีผู้หนึ่ง กระทำความดีมาตลอดชีวิต อยู่ในศีลธรรมตลอด หากแต่วาระสุดท้าย จิตพลิกไปคิดถึงความผิดอันน้อยนิดที่เคยทำไว้ ยังบันดาลให้นางต้องไปชดใช้กรรมอยู่ในนรกภูมิ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง พลังจิตนี้จะสามารถช่วยผู้ที่ฝึกจิตในช่วงเวลาสำคัญเหล่านี้ได้ เพราะผู้ฝึกจิตทุกคน จะมีความคุ้นเคยกับการเข้าภวังค์ ยิ่งมีพลังจิตมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสามารถควบคุมการทำงานของจิตในภวังค์ ซึ่งภวังค์ในสมาธิก็มีความคล้ายคลึงกับภวังค์ในจิตสุดท้ายมาก นักพลังจิตที่มีความรู้จะใช้โอกาสทองนี้ ยกจิตขึ้นสู่ฌานสมาธิ ส่งจิตไปสู่พรหมโลก หรือหากแม้ผู้ฝึกจิตมีความเชี่ยวชาญ ในการทำวิปัสสนาอยู่แล้ว ก็อาจใช้ช่วงเวลาดังกล่าวพิจารณาธาตุขันธ์จนเห็นความเกิดดับ ตัดตรงเข้าสู่นิพพานก็ยังได้ เรียกว่าเป็นการใช้ภวังค์สูงสุดแห่งความตาย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นคือใช้เพื่อการบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ในวินาทีสุดท้ายนั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่หวังไปสู่สุคติภูมิ ไปสู่ที่ดีที่มีความสุขในภพภูมิต่อไปข้างหน้า ต้องหมั่นทำแต่ความดี ซื่อสัตย์ มีคุณธรรม ทำบุญสร้างกุศลสร้างแต่กรรมดี และหมั่นฝึกฝนวิปัสสนา ให้พร้อมอยู่เสมอ เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราหมดอายุขัย หมดเวลาในโลกนี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบโอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่บุตรดาถาวโร ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้กัลยาณมิตรเพื่อเป็นบุญกุศล หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง เราจะมีนิพพานเป็นที่ไป สาธุ